ในการต่อสู้ที่ดุเดือดกับการค้ายาเสพติด แก๊งค้ายาก็ผลักดันขีดจำกัดของตัวเองด้วยความเฉลียวฉลาดอยู่เสมอ อย่างเช่นการใช้อุโมงค์ โดรน หรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำบรรทุกยาแบบไทยประดิษฐ์ แต่ตอนนี้ภัยคุกคามเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเลลึก มันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำขนยาธรรมดา แต่มันติดตั้งด้วยเทคโนโลยีดาวเทียมสุดล้ำอย่าง Starlink นี่ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในหนังนิยายวิทยาศาสตร์ต่อไป แต่มันได้เกิดขึ้นจริงแล้วที่ประเทศโคลอมเบีย และล่าสุดกองทัพเรือโคลอมเบียได้เข้ายึดเรือดำน้ำประเภทนี้เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามการต่อต้านยาเสพติดไปเลย แต่ทำไมการใส่ Starlink ถึงถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่สำหรับพวกค้ายา และเทคโนโลยีนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเชื่อมต่อโลก ทำไมมันถึงมาอยู่ในมือของอาชญากรได้ และเจ้าหน้าที่โคลัมเบียเนี่ยเปิดฝาเรือดำน้ำไปแล้วเจออะไรอยู่ข้างในบ้าง และพวกเขาเนี่ยหาเรือพวกนี้เจอได้ไงในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กัน ไปกันเลย การที่แก๊งค้ายาเสพติดใช้เรือดำน้ำขนยาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เพราะพวกเขาเนี่ยต้องเผชิญการเฝ้าระวังทางอากาศและทางทะเลที่ซับซ้อนขึ้น ดังนั้นแก๊งค้ายาจึงได้พัฒนาและต่อเรือขึ้นมาเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับมาตั้งแต่ปี 90 แล้ว ในช่วงแรกเป็นเพียงแค่เรือกึ่งดำน้ำหรือว่า Self-Propelled Semi-Submersible หรือ SPSS เท่านั้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรือที่มีลำตัวเตี้ยและดำน้ำลงไปแค่บางส่วน เหลือไว้แค่ส่วนห้องคนขับและท่อไอเสียบางส่วนที่มองเห็นได้จากพื้นผิวน้ำ การต่อเรือพวกนี้ขึ้นมานั้นทำแบบง่ายๆ ใช้วัสดุไฟเบอร์กลาสธรรมดาและไม้ แต่เรือเหล่านี้เนี่ยกลับมีประสิทธิภาพอย่างน่ากลัว ในการขนโคเคนจำนวนมหาศาลในหลากหลายตัน จากอเมริกาใต้ไปยังอเมริกากลางหรือเม็กซิโก และต่อไปยังสหรัฐอเมริกา และเมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีก็พัฒนามากขึ้น แก๊งค้ายาลงทุนกับดีไซน์ที่ซับซ้อนขึ้น มีการใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังกว่า ระบบ GPS นำทางที่ดีขึ้น และความสามารถในการเอาชีวิตรอดของลูกเรือที่เพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งเริ่มต่อเรือดำน้ำได้มากขึ้น และขนยาออกมาเป็นความลับได้มากขึ้นนั่นเอง เรือดำน้ำขนยานั้นเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับกองทัพเรือและหน่วยยามชายฝั่ง พวกเรือพวกนี้ตรวจจับได้ยากกว่าด้วยเรดาร์ อีกทั้งในมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติกอันกว้างใหญ่เนี่ย เรือพวกนี้แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลย และการเดิมพันนั้นก็สูงขึ้นมามาก การสกัดกั้นเรือเหล่านี้ คือการแย่งรายได้หลายพันล้านดอลลาร์จากองค์กรอาชญากรรม และยังลดความสามารถในการหาเงินทุนเพื่อขยายเครือข่ายความรุนแรงของพวกเขาอีกด้วยนะครับ ซึ่งพอมีเงินทุนเข้ามาเพิ่มแล้ว แก๊งค้ายาและอาชญากรเหล่านี้ก็ไม่พลาดที่จะนำตังไปอัปเกรดอุปกรณ์ของตัวเองในการใช้ส่งยาหรือว่าส่งอาวุธ เพิ่มปริมาณให้การส่งครั้งนึงเนี่ยมีล็อตที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าจะตามพวกนี้เนี่ยไปจ่ายเงินปิดปากเจ้าที่ที่ดูแลในด้านนี้โดยตรงก็ยังได้เลยนะครับ การใช้เรือดำน้ำเนี่ยมันก็ธรรมดาเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยเอาดาวเทียม Starlink มาติด เพื่อใช้ในการสื่อสาร และเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายสำหรับเจ้าหน้าที่เลย Starlink พัฒนาโดยบริษัท SpaceX ของอีลอน มัสก์เป็นระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ใช้ดาวเทียมขนาดเล็กหลายพันดวงในวงโคจรต่ำ ข้อดีหลักๆเลยก็คือมันสามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและความหน่วงต่ำในพื้นที่ที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่โครงสร้างพื้นฐานเข้าไม่ถึง จนถึงตอนนี้เนี่ยเรือดำน้ำขนยาก็ต้องพึ่งพาระบบสื่อสารด้วยดาวเทียมแบบเก่า ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงที่ถูกตรวจจับสัญญาณได้ และมีราคาแพงกว่า และทั้งมีความเร็วในการส่งข้อมูลที่ช้ามากกว่าด้วย หรือเรือดำน้ำบางลำเนี่ยก็ใช้การสื่อสารทางวิทยุในระยะสั้นเมื่อเข้าใกล้ชายฝั่ง ซึ่งยามชายฝั่งเนี่ยก็แค่เปลี่ยนคลื่นแล้วก็แอบฟังพวกเขาคุยกันก็ได้ แต่ด้วยดาวเทียม Starlink นั้น แก๊งค้ายาพวกนี้ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆกับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปทั่วโลก และเพิ่มความสามารถในการพรางตัวทำให้เรือของพวกเขาเนี่ยยากที่จะติดตามโดยตรงได้ในทะเล สิ่งนี้เปลี่ยนเกมของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียรทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงแผนที่การเดินเรือที่อัปเดตข้อมูลสภาพอากาศได้อย่างแม่นยำ และมีข้อมูลนำทางที่ซับซ้อนแบบเรียลไทม์ทำให้การเดินทางนั้นปลอดภัยและรวดเร็วยิ่งขึ้น ลูกเรือก็ยังสามารถสื่อสารโดยตรงกับผู้บัญชาการบนบก รับคำสั่งรายงานปัญหา หรือประสานงานการขนถ่ายสินค้ากับเรือลำอื่นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นสามารถทำได้อย่างลับๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และพวกเขาเนี่ยอาจจะเข้าถึงข้อมูลสาธารณะข่าวต่างๆเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเรือตรวจการทางทะเล และหน่วยยามชายฝั่งได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าข่าวพวกนี้เนี่ยจะไม่มีความเชื่อถือมากก็ตาม โดยสรุปแล้วดาวเทียม Starlink เปลี่ยนเรือดำน้ำที่โดดเดี่ยวและสื่อสารได้ยาก ให้กลายเป็นเรือที่เชื่อมต่อได้ถึงกัน มีความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว และเพิ่มโอกาสให้ภารกิจมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และทำให้การสกัดกั้นของเจ้าหน้าที่นั้นทำได้ยากขึ้นมากๆเลยนะครับ ในจะเรื่องงบประมาณที่ทางโคลอมเบียเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ แต่การไล่ตามเรือดำน้ำที่แทบจะตามไม่ได้พวกนี้ และทั้งยังมีวิธีอื่นหลากหลาย เช่นส่งทางรถ เรือหรือว่าโดรน แล้วก็เรื่องการโอนเงินที่มีการใช้คริปโตเคอเรนซีที่ทำให้การตรวจจับเนี่ยยากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งระหว่างที่แก๊งพวกนี้ขนยาอยู่นั้น มันก็ได้นำไปสู่ภารกิจการยึดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมา หน่วยกองทัพเรือโคลอมเบียหลังจากการรวบรวมข้อมูลและการสืบลาดตระเวนอย่างเข้มข้นในน่านน้ำแปซิฟิกใกล้พรมแดนของเอกวาดอร์ก็สามารถระบุตำแหน่งของเรือดำน้ำที่น่าสงสัยได้สำเร็จ ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยเป็นที่รู้กันดี ว่าเป็นจุดดำลงของเรือดำน้ำขนยาพวกนี้นี่แหละ ตามข้อมูลมีระบุไว้ว่าหลังจากการเฝ้าระวังแบบลับๆแล้วหน่วยรบพิเศษของโคลอมเบียก็ได้เข้าปฏิบัติการกระโดดขึ้นไปบนเรือดำน้ำขนยา ซึ่งเป็นภารกิจที่อันตรายและซับซ้อนมากๆ และเมื่อทีมสามารถเปิดเรือและควบคุมเรือได้ พวกเขาก็พบกับสิ่งที่น่าตกใจมากๆ บนเรือดำน้ำไทยประดิษฐ์ยาว 15 เมตรลำนี้ สร้างขึ้นด้วยวิศวกรรมที่น่าฉลาดอย่างน่าประหลาดใจ สร้างขึ้นด้วยการออกแบบและความสามารถทางวิศวกรรมที่น่าประหลาดใจ ไม่เพียงเท่านั้นเปิดไปเนี่ยก็พบยาเคและโคเคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า 3 ตันบรรทุกอยู่ และพวกเขาก็ยังเห็นจานดาวเทียม Starlink ที่ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้าอย่างชัดเจน ซึ่งก็เป็นการยืนยันเลยว่าแก๊งค้ายาเนี่ยได้นำ Starlink มาใช้แล้วจริงๆนะครับ มีการจับกุมชายผู้ต้องสงสัย 3 คน ที่เป็นลูกเรืออยู่ในเรือลำนั้น และพวกเขาให้การว่ามีการใช้ Starlink อยู่บนเรือ เพื่อรับรู้ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรอง และกองทัพในน่านน้ำต่างๆ ในทุกพื้นที่ทั่วโลกที่พวกเขากำลังไป ซึ่งการยึดครั้งนี้นั้นถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณยาเสพติดที่ยึดได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเรายังได้ข้อมูลเชิงลึก เราได้รู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แก๊งค้ายาได้นำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาการขนยาของพวกเขา และนี่คือประตูที่เปิดออกสู่ความท้าทายครั้งใหม่ของปฏิบัติการการต่อต้านยาเสพติดเลยนะครับ การที่อยู่ดีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ค้นพบเรือดำน้ำที่ติดตั้งดาวเทียม Starlink อยู่ถือเป็นจุดเปลี่ยนและเป็นการเปิดศักราชใหม่ของสงครามต่อต้านยาเสพติดสำหรับฝั่งเจ้าหน้าที่แล้วนี่คือสัญญาณเตือนที่ดังสนั่นพวกเขาเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเฝ้าระวังในปัจจุบันให้เข้ากับการตรวจจับการสื่อสารของ Starlink มากขึ้นซึ่ง Starlink นั้นจะแตกต่างกับดาวเทียมแบบเดิมการมี Starlink อยู่บนเรือเนี่ยเปรียบเสมือนคนบนเรือเนี่ยจะสามารถใช้ Wi-Fi ได้อยู่ตลอดเวลาทำให้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะต้องลงทุนอย่างหนักกับเทคโนโลยีข่าวกรองระบบก่อกวนสัญญาณและการตรวจจับใต้น้ำที่ล้ำหน้ายิ่งขึ้นเพื่อตอบโต้ความสามารถใหม่ๆของแก๊งค้ายาและสกัดกั้นก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะนำยาไปส่งในพื้นที่ต่างๆได้และนอกจากนี้ธรรมชาติของภัยคุกคามข้ามพรมแดนแบบนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างประเทศผู้ผลิตประเทศทางผ่านและประเทศผู้บริโภคยาเสพติด ในการช่วยกันสืบและหาข้อมูลเกี่ยวกับการออกแบบเรือดำน้ำเหล่านี้ออกมาให้ได้สำหรับแก๊งค้ายาแล้วแม้โอกาสยึดครั้งนี้จะทำให้พวกเขาเนี่ยขาดทุนเป็นอย่างมากแต่มันอาจจะเป็นการเร่งให้พวกเขาเนี่ยแสวงหานวัตกรรมใหม่ที่เร็วยิ่งขึ้นหาเทคโนโลยีใหม่ที่นำเข้ามาใช้ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีที่แรกเริ่มเนี่ยถูกทำมาให้ถูกกฎหมายแต่พวกเขาเนี่ยนำมาใช้ในทางอาชญากรรมอย่างเช่นดาวเทียม Starlink โดรนส่งของหรือคริปโตเคอเรนซีที่เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในแนวโน้มสำคัญขององค์กรอาชญากรรมอยู่เสมอเรื่องราวเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าความสามารถของแก๊งค้ายานั้นปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากมีการลงทุนวิจัยและพัฒนามหาศาลเพื่อประกอบภารกิจและกิจกรรมของพวกเขาได้อย่างผิดกฎหมายได้แบบแนบเนียนสุดๆไปเลยนะครับซึ่งทุกวันนี้ทางการของหลายประเทศเองก็กำลังติดตามดูด้วยการส่งสายลับเข้าไปแฝงตัวเข้าไปเป็นเอเย่นซึ่งเนื้อขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละประเทศแล้วแหละว่าจะนำทางแก๊งค้ายาเหล่านี้หรือเปล่านะครับ และทุกคนคิดว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความมั่นคงเนี่ยควรจะปรับตัวยังไงกับภัยคุกคามครั้งนี้และคิดว่าในอนาคตเนี่ยแก๊งค้ายาจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกหรือเปล่าถ้าทุกคนชอบเรื่องราวเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ที่ aTech นะครับ